วันนี้ผมมารับของจากทางศูนย์ PSI โดยตรงเลยนะครับผมเขามีประกันจากศูนย์หนึ่งปีเลยนะ มันดูยังไงมาดูกันครับมา แหมอันนี้สินค้าใหม่ๆเลยนะ แกะกล่องนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้แกะเลยนะ ดูกัน คือถ้าซื้อของจากร้านเราไปเนี่ยเจ็ดวันเนี่ยเราเปลี่ยนให้เลยถ้ามีปัญหารีบติดต่อร้านมาเลย แต่ถ้านานกว่านั้นเนี่ยสองเดือนสามเดือนเนี่ยติดต่อทาง PSI ได้เลยเขามีช่างอยู่ที่นี่เขาเปลี่ยนซ่อมให้ได้เลยใกล้บ้านท่าน เอามาปุ๊บเปลี่ยนบอร์ดซ่อมได้ได้ทันทีเลยไม่มีเสียตังค์เพิ่มนะครับผมถ้าอยู่ยังอยู่ในประกันนะ แต่ว่าไอ้ประกันเนี่ยที่ว่าเนี่ยมันดูยังไงดูตรงนี้ อันนี้ผมแกะกล่องใหม่มาเลยนะ นี่กล่อง PSI S สอง X นะครับรุ่นใหม่นะครับผม นี่ นี่ตัวกล่อง PSI นะครับผมนี่ดูด้านหลัง นี่ด้านหลังนะครับผมจะมีวันที่ผลิตอยู่นี่ปี สองพันยี่สิบสี่ นี่ก็คือรับประกัน หนึ่ง ปีก็คือปี สองพันยี่สิบห้า ปีหน้าแต่ก็ขอเขาได้นะครับผม ยี่สิบหก ก็อาจจะได้ครับผมอ่าลองดูนะครับผม PSI ใกล้บ้านท่านรับประกัน หนึ่ง ปีหรือมากกว่านั้นก็แล้วแต่การเจรจา หนึ่ง วัน สอง วันรับของคืนได้เลยเพราะเขามีของมีอะไรพร้อมอยู่แล้วนะครับผมมาลองซื้อกันดูนะครับอ่าและอย่างหนึ่ง ของในในกล่องมีอะไรบ้างอ่า ลูกค้าหลายท่านจะถามว่ามันใช้กับทีวีรุ่นเก่าได้ไหมใช้ได้ครับผมแต่ว่าสายไม่มีแถมมาให้นะครับถ้าคุณลูกค้ายังไม่มีสาย เอ วี เนี่ยก็ต้องซื้อเพิ่มนะครับผมมันจะในนี้จะมีแค่สาย เอช ดี เอ็ม ไอ รีโมทแล้วก็ฐานนะครับส่วนพวก dongle Wi-Fi เนี่ยเป็นอุปกรณ์เสริมนะครับผมไม่มีแถมในกล่องนะถ้าใครอยากจะดูผ่านอินเทอร์เน็ตต้องซื้อกล่อง dongle Wi-Fi ของ PSI เท่านั้นนะครับผมซื้อเพิ่มนะครับไม่มีแถมนะครับผมอ่ามาลองดูนะครับ PSI รับประกัน หนึ่ง ปีครับผมที่ศูนย์ PSI ทุกสาขาครับ